เคี่ยวหัวกะทิกับน้ำตาลปี๊บอย่างดี แล้วก็อันนี้เกลือป่น มันจ้ะ มันนก ใส่ลงไป มันนกคือมันอะไรอะเหรอ มันนกคือมันที่อยู่ในดินนะ ชิม เค็ม หวาน หวานเค็ม ออกหวาน หวาน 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 ไม่ต้องหวานแหลมนะ หวานแหลมไม่ดี ทำไมเราต้องนึ่งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นยางๆ จ้ะ มันนกจะเป็นมันที่อยู่ในป่าจ้ะ เขาไม่ค่อยมีใครปลูกหรอกจ้ะ จะมีอยู่ตามป่า ขุดยากมากจ้ะ ถ้าอยากกินมันนกนะ ต้องขุดจน เดี๋ยวทำหน้าให้ดู ขุดจนลึกสุดแขนเนี่ย แขนเราอย่างเงี้ย มันอยู่ลึกมากจ้ะ ใต้ดินเลยนะ หัวมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอากินยากมาก จะมีราคาแพงจ้ะ อันนี้ปนกันเลยนะ กิโลละ 60 บาท หัวใหญ่หัวเล็กปนกันหมดเลย ใส่ไข่ด้วยก็อร่อยจ้ะ เอาทำกะทิกินกับลอดช่องก็อร่อย หวานๆ แล้วก็เค็มนิดหน่อย พอน้ำตาลละลายดีอะไรดีนะ เราก็ใส่นี้ไปเลยจ้ะ ให้มันเดือดก่อนนะ ใส่มันไปแล้วพอเดือดพล่านๆ อ่ะ มันอันเนี้ยจะเป็นเลือกๆ เหนียวๆ เป็นเมือกๆ อ่ะ ถ้าเราไม่นึ่งก่อนนะ เวลาเราทำสุกแล้วน้ำมันจะเป็นยางๆ ไม่น่ากินจ้ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วปุ๊บ ถ้าเราใส่ไข่ก็ได้จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง แต่นี้ยายพินไม่ชอบกินไข่ไง ก็เลยแค่นี้ อันนี้หัวกะทิที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป น้ำจะได้ขาวข้น ดูนะ อร่อยมากตอนเนี้ย มีลอดช่องใส่นะ โอ้โห มันคือสุดยอดจ้ะ แต่เป็นเผือก เป็นมัน เป็นอะไรเนี่ย ถ้าเรานึ่งก่อนแล้วเรามาทำอย่างเงี้ย น้ำมันจะใสจ้ะ น้ำมันจะใสแล้วก็นวลน่ากินมากเลยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราบวดดิบเลยอะ บวดดิบหมายความว่าหั่นดิบๆ แล้วก็ใส่กะทิลงไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยน่ากินจ้ะ น้ำมันจะข้นจ้ะ แต่ถ้าแบบนี้เดี๋ยวตักใส่ถ้วยให้ดูนะจ๊ะ